น้องๆทั้งหลายถ้าพร้อมแล้วยกมือ
สวัสดีครับพี่น้องครับพี่น้องครับมาอยู่ที่วัดหนองรังสิตนะครับ
แล้วก็เตรียมตัว
งานกินข้าวฉลากครับ พามาชมนางรำครับผม รำเปิดงานครับ
เอาพร้อมไหมยัง
มาชมนางรำเปิดงานครับ
เอาพร้อม
งานกินข้าวสลากวัดหนองรังสิตครับ
ดีเจ
ต้องเดียวบางงามมันก็บางงามหนา ไหนไปอยู่กลางนั่นน่ะ
ผ่านกฎผ่านเกณฑ์บางอย่าง งานกินข้าวสลากครับ วัดหนองรังสิตครับผม
จับยกขายกพังยกพัง
งานกินข้าวสลากวัดหนองรังสิตครับ
มีอะไรไล่ พี่ดำพี่ดำ
นางรำรำถวายครับงานกินข้าวสลาก วัดหนองรังสิตครับ บรรยากาศนะครับ
ตัวมาเบิ่งนางรำตัว นางรำหน้าแดงได้คือได้ได้แก้วยางยาลำโบง อ่ะเอ้ยเนี่ยแม่จะถ่ายนี่เนอะอันนี้ลูกสาว
ได้เอามา
ทำมานาน
มาให้เขามาแต่เจ้ามือเขามาซ่อมก่อน
ผ่านแล้วครับ
คำปรึกษา
แต่ไม่ได้ตังค์ได้ตังค์น้อย มันไม่มันไม่ปังครับ
เนี่ยละเดือนเท่าไหร่ล่ะ
เดือนละร้อยครับ
เพราะว่าทำอย่างมัน
ได้มาสามได้มาสามปีเดือนละร้อยบาทครับได้มาสามปีแล้วครับ มันไม่ไปไหนเลย ปรึกษาผมไม่ได้แล้วผม
หน้าแดงไม่ใช่ร้อนนะหน้าแดง ว่าเขาได้เยอะ
มันไม่ไปครับ มันไม่ไป บรรยากาศครับ ทำยังไงมันก็ไม่ปังแล้วก็ไปเรื่อยอย่างนี้แหละ อืมคนเป็น ผ่านแต่รุ่นแรกเลยก่อนเขาเลยก็ยังไม่ไปไหน เหรอ สุดยอด
แต่ร้านสามสามทิศ
โอ้ต้องมาปรึกษาอาจารย์หน่อยนะ เหรอ โอ้อันนี้มันผู้ช่วยคนเดียวไงมันก็เลยไม่ค่อยปัง เนี่ยทำยังไงคนเดียวมันไม่ค่อยปัง
คนแดดคน
ตาตาขยาย
ใช่ครับ มันต้องครอบครัว
นางรำไปมาแดดลูก
ของผมนี่ผ่านตั้งแต่รุ่นแรกนะก็ยังไม่ไปไหนเลย ครับผมสามปีแล้วเนี่ย สามปี สามสามปีก็ได้หมื่นหนึ่งอยู่กว่าจะได้
เขาโชคดีเขาเขาปังเขาไม่ต้องไลฟ์สด
พบนวลละอองแม่นวลน้องสาวน้อยประบงบ่าวน้อยประทอนยืนงงแม่ชมยงอย่ามางามแต่นอ งานบวชที่วัดเปิ้นจักซอฮือฟังพออายไปนั่งเสยจางซอตาและพอสาวน้อยสาวจี บึดใจกำเดียวน้องกะเปียวกายนายไปพอตั้งหลังเหมือนลูกแม่ใบพอตั้งหน้ากลายลูกแม่สี สลิดปิดปางชมอีนางเป็นลูกผู้ดีอันบ่าวปะทอนคว้างนี้เหมือนลุงดีบนฟ้าไปโต บ่าวมันห่วยเปิ้นก็ตัวจีบน้องเหมือนกันบ่าวน้องร่องจ้องตาเป็นมันบ่าวห้องเฮือนบอกลืมบ่ลง เปิ้นมีรถยนต์ขี่บนถนนปลอดโปร่งตัวอ้ายมันเปรียวและต้องคนงามก็มองเลยก็สนใจ จากเตอน้องนาปันบ่าวปะทอนลักเมาก็บอกจากหน้ามีจริงแล้วน้องห่วมอยู่กันหอกันจากใหม่ จากนี้โจรเกิดเป็นคนกับเปิ้นบ่ได้คือยังบ่ได้ดังใจลักเมากันไปจามใจคนเดียว พบนวลละอองแม่นวลน้องสาวน้อยประบงบ่าวน้อยประทอนยืนงงแม่ชมยงอย่ามางามแต่นอ งานบวชที่วัดเปิ้นจักซอฮือฟังพออายไปนั่งเสยจางซอตาและพอสาวน้อยสาวจี บึดใจกำเดียวน้องกะเปียวกายนายไปพอตั้งหลังเหมือนลูกแม่ใบพอตั้งหน้ากลายลูกแม่สี สลิดปิดปางชมอีนางเป็นลูกผู้ดี บ่าวปะทอนคว้างนี้เหมือนลุงดีเป็นฟ้าไปโต บ่าวมันห่วยเปิ้นตัวจีบน้องเหมือนกันบ่าวน้องร่องจ้องตาเป็นมันบ่าวห้องกันบอกลืมบ่ลง เปิ้นมีรถยนต์ขี่บนถนนปลอดโปร่งตัวอ้ายมันเปรียวแล้วต้องคนงามก็มองเลยก็สนใจ จากเธอน้องนาปันบ่าวปะทอนลักเมาก็บอกจากหน้ามีจริงแล้วน้องห่วมอยู่หอพบกันจากใหม่ จากนี้ไอ้โจรเกิดเป็นคนกับเปิ้นบ่ได้คือยังบ่ได้ดังใจลักเมากันไปจามใจคนเดียว
ครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับนางรำทุกท่านเลยนะครับในหมู่สี่บ้านหนองรังสิตของเรา นะครับหลังจากนี้แล้วนะครับนางรำเสร็จแล้วเราก็จะได้กราบราธนานิมนต์นะครับทางวัดต่างๆนะครับที่เราได้นิมนต์มาร่วมในการบุญตันกวยฉลากในวันนี้
บรรยากาศนะครับ งานกินข้าวสลากครับ
นะครับก็จะมีวัดท่าวิเศษ
วัด
วัดเขาแก้วชัยมงคลนะครับวัดใหญ่ชัยมงคลและวัดสันติธรรมนะครับวัดหนองรังสิตของเราจำนวน
หนองรังสิตนะครับ
จำนวนห้าวัดด้วยกันนะครับก็เดี๋ยวท่านในนะครับถ้าเสร็จแล้วนะครับแจ้งนิดนึงนะครับจะได้กราบราธนานิมนต์ทางพระคุณเจ้าเข้าไปสู่ที่ วิหารหลังใหญ่ของเรานะครับ
งานกินข้าวฉลากนะครับวัดหนองรังสิตนะครับผม มาพี่น้องครับมาดูที่วัดหนองรังสิตนะครับ บรรยากาศครับงานกินข้าวสลากนะครับที่วัดหนองรังสิตนะครับผม
อ่าเดี๋ยวทาง วัดของเราจะได้จัดนะครับถวายนะครับกลวยใหญ่พร้อมๆกันทีเดียวเลยนะครับนะ
งานกินข้าวฉลากครับวัดหนองรังสิตครับบรรยากาศ อยู่ภายในวิหารนะครับผม บรรยากาศภายในวิหารนะครับ
อ่าสำหรับ ปีนี้นะครับนะ
งานกินข้าวฉลากวัดหนองรังสิตครับ
วัดหนองสิงของเรานะครับก็จัดคึกคืนนะครับพอสมควรนะครับ นะเราก็ได้รับงบประมาณนะครับ
ใส่บาตรนะครับผม งานกินข้าวฉลากครับ
อุดหนุน อุปการะให้กับหมู่บ้านของเรานะครับทางนายกองค์การบริหารส่วนตำบลของเรานะครับท่านนายกประจวบนะครับคุณดวงนะครับท่านก็
รังสิตครับ บรรยากาศภายในวิหารนะครับ
มอบเงินนะครับทุกปีนะครับนะปีละ สองหมื่น บาทนะครับเป็นค่าใช้จ่ายในเวลาจัดงานแข่งขันก๋วยสลากนะฮะ เมื่อกี้นี้ก็ นางรำนะครับรำไปแล้วนะครับสองเพลงนะครับ วัยกลางคนนะครับนะยังไม่ใช่ผู้สูงอายุนะครับที่รำนะวัยกลางคน วัยกำลังทำงาน นะฮะ
บรรยากาศนะครับภายในวิหารนะครับ
ทางท่านผู้ใหญ่ว่าไงครับเรื่องไอ้ถวายกลวยนะครับ
งานกินข้าวฉลากวัดหนองรังสิตครับผม
ครับในสำหรับแจ้งนะครับของกวยองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านใหม่ชัยมงคลนะครับนำโดยท่านนายกตำรวจพิมพ์ดวงเดี๋ยวไปพิกวยเลยนะครับจะได้นิมนต์ทางพระคุณเจ้านะครับ ท่านนายกเชิญเลยนะครับของหมู่บ้านเราพร้อมกันนะครับของคณะครูโรงเรียนบ้านหนองรังสิตของเราเชิญเลยนะครับเชิญที่กวยใหญ่ได้เลยนะครับตอนนี้
บรรยากาศครับงานกินข้าวสลากครับ
นะครับเชิญทุกท่านเลยนะครับกวย
วัดหนองรังสิตนะ
ของหมู่บ้านของเราและกวยองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านใหม่ชัยมงคลและกวยทางคณะครูโรงเรียนบ้านหนองรังสิตของเราพร้อมนักเรียนนะครับเชิญเลยนะครับ ตอนนี้ได้กราบรัตนานิมนต์ทางพระเจ้านั้นจะได้ทำพิธีในการถวายกวยใหญ่ก่อนเลยนะครับ
เรียนเชิญทุกท่านนะครับนะที่ท่าน ตั้งใจนะครับทานก๋วยสลากในปีนี้นะครับปีหนึ่งเราก็มีครั้งเดียวเนาะ นะฮะมีครั้งหนึ่ง เดี๋ยวต่อไปนี้ก็ไม่มีละนะครับมีปีหน้าอีกนะครับปีนึงจะมีครั้งหนึ่งนะครับฉะนั้นทาง ผู้นำชุมชนในบ้านหนองสิของเราก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับทุกๆท่านนะครับที่ท่าน ร่วมด้วยช่วยกันนะครับในงานประเพณีทานก๋วยสลากนะครับ ในปีนี้นะครับ เดี๋ยวหลังจากเราถวายอันนี้แล้วนะครับเราก็ จะมีวงดนตรีนะครับนะสายหมอ มาแสดงให้บรรดาพี่น้องนะครับบันเทิงรื่นเริงใจนะครับสนุกสนาน นะครับนะแล้วก็ เต้นรำกันตามอัธยาศัย นะครับม่วนๆนะครับ ก็หลังจากทานก๋วยสลากแล้วนะครับอีกไม่กี่วันนะครับบ้านหนองสิทธิ์ก็จะมีการทอดกฐินนะครับซึ่งเจ้าภาพก็อยู่ในหมู่บ้านของเรานี่แหละครับนะ ผมก็ยังไม่ทราบเลยนะว่าวันที่เท่าไหร่ไม่รู้เนี่ยวันสองวันนี่แหละครับ นะ ก็คงจะ เอ่อ ก็เขาจัดนะครับ บ้านอยู่ข้างๆวัดเนี่ยนะครับเจ้าภาพ เพราะนั้น เจ้าภาพคงจะไปบอกบุญนะครับกับบรรดาพี่น้องบ้างนะครับบางทีก็อาจอาจจะบอกไม่ถึงนะครับถ้าท่านจะ มาทำบุญร่วมนะครับนะกับเจ้าภาพ เพื่อจะ ได้เงินได้ทองนะครับมาสมทบสร้างนะครับ
งานกินข้าวสลากนะครับที่วัดหนองรังสิตนะครับ
บูรณะสังขรณ์นะครับทุกอย่างในวัดของเราอันไหนไม่ดีเราก็จะบูรณะขึ้นมานะครับเพราะว่าทางวัดของเรานี้ยังขาดอีกหลายอย่างนะครับ
รอทำพิธีถวายกล้วยสลากนะครับ
ก็ทางปรึกษากันไว้ว่าถ้ามีเงินนะครับ เดี๋ยวเราจะสร้างเวทีนะครับมาตรฐานไว้เลยในวัดนะครับเพราะเราต้องการใช้ทุกปีนะครับวัดของเราก็มีงานแต่ละปีแต่ละครั้งเนี่ยเราต้องไปหาเช่าเวทีบ้างอะไรบ้างมันเสียค่างบเราทำครั้งเดียวคือ
งานกินข้าวสลากครับวัดหนองรังสิตครับ รอทำพิธีถวายกล้วยสลากนะครับ
จบ
ครับตอนนี้นะครับก็รอทางข้าพเจ้าแป๊บนึงนะครับเพื่อจะได้รับศีลรับพรนะครับในการถวายกรวยใหญ่หมู่บ้านของเราและกรวย โรงเรียนบ้านหนองรังสิตของเราและกรวยองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านใหม่ชัยมงคลของเรานะครับในปีนี้
ทำพิธีถวายกล้วย ใหญ่นะครับ งานกินข้าวสลากครับวัดหนองรังสิตครับเป็นประเพณีทางภาคเหนือครับ
อาเดี๋ยวท่านมัคคายกอยู่ไหมครับ อาเรียนเชิญตรงนี้หน่อยนะครับทางลุงเปียะ อาเรียนเชิญท่านมัคคายกนะครับตรงนี้เลย อาลุงเปียะน่าจะไม่ได้ยินเนาะ อ๋อลุงเปียะกำน้องมัคคายกอ่ะ
ยายผมนี่ด้วยนะ อ่ากี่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 ครับ
ทำทีวีถวายกล้วยฉลากนะครับ วัดหนองรังสิตครับ
ตั้งจิตตั้งใจนะครับ จะถวายเปิดสลากนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อาหังวันตามิธัมโมสัพพะวะโตพุทธุปทานาวิเศษสัมมา วรตัสเนวา
ทำพิธีถวายกล้วยสลากนะครับ
กายตวเลวจิตวเลมโนตวเล สังกิจาปมาเตนวาสังกิจาปมา กายกัมเมนวาวจีกัมเมนวา มโนกัมเมนวาตาโตสังอนาคตาโตสังสุปันนาโตสัง สัพพันโตสังฆามันโตโน ครับตั้งนะโมกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 เอตานิมยังพันเต สลากภัตตานิ สัปปริคารานิ อสุกันฐาเน อปิตานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ
ทำพิธีถวายกล้วยสลากนะครับ
สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ เอตานิ สัปปริวารานิ สลากภัตตานิ ปฏิคันหาตุ อามากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันจา ปิยชนานัง ทีคารตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งสลากภัตตาหาร พร้อมกับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แก่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับ ซึ่งสลากภัตตาหาร พร้อมกับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ปิยชนทั้งหลาย มีบิดามารดาเป็นต้นด้วย สิ้นกาลนานเทอญ
สาธุสาธุ เป็นพิธีถวายกล้วยสลากนะครับ งานกินข้าวสลากวัดหนองรังสิต ทำพิธีถวายกล้วยสลากครับผม งานกินข้าวสลากวัดหนองรังสิตครับ
ตรงนี้ก็ ขอเรียนเชิญทุกท่าน นะตั้งใจรับพร จากพระสงฆ์สืบต่อไปนะ ก็ตั้งใจ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลที่เราได้ทำในวันนี้ ให้แก่บรรพบุรุษของเราที่ล่วงลับไปแล้วนะตั้งใจเอ่ยชื่อเอ่ยนามท่านให้ท่านมาอนุโมทนาบุญกุศลที่เราได้ทำ นะต่อไปท่านก็ จะเป็นคนที่มีความสุขความเจริญคิดถึงความกตัญญูรู้คุณกับบุพการี ได้ทำบุญอุทิศไปให้ท่านก็จะมาอนุโมทนาในบุญกุศลครั้งนี้เราก็จะได้มีความสุขความเจริญกันทุกคนทุกท่านนะก็ขอให้เจริญพรตั้งใจรับพรจากพระสงฆ์สืบต่อไป ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะโตทินังเปตานังอุปกปติอิทิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจโต สัพเพปุเรนตุสังฆปะ จันโทปนะระโส ยะถามณิโช ติระโส ยะถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตลายโยสุขีทีขายุโกภวะ อภิวาทนาสีริสนิจังบุทธาปจายโน จัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังกาเลททันติสปัญญาวัฏันยูวิตมัจราม กาเลนะทินังอริเยสุทุภูเตสุตาติสุวิปัสสันนมนาตัสสะวิปุราโหนติทักขินาเยตัทธะอนุโมทันติวยาวัจจังกโรติวานเตนะทักขินา โอนาเตติปุญญาสภาคิโนตัตมาทเทอปติวานจิตโตยัตถินังมหปรังปุญญานิปรโรกัสมิงปฏิฐาโหติปานินันติ รัตนัตยานุภาเวนะรัตนัตยเตชะสาทุกโรคพยาเวราโสกาสัตุตุปัตถวะอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุเสสโตชยสิทธิทนังราพังโสที ภาคยังสุขังพรังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุธีจยสวัสตวัสสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธรรมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเตนะโมเมสัพพเทวานังสัพพะระหะเทวานังสุริยันจะปมุจจทะ สสิภโมจะเทวานังวุโธราพังภวิตติชีโวสุกโรจะมหาราพังโสโลลาหูเกตุจะพะพะยังวินาสันติสัพพะทุกขังวินาสันติสัพพะโรคังวินาสันติรักขณาอหังวันทามิสัพพทาง สัพเพเทวามังปารยันตุสัพพทาเอเตนะมังคารเตเชนะสัพพโสถีภวันตุเมขอความสุขความเจริญมีแก่ทุกคนทุกท่านนะโชคดี
สาธุสาธุ ทำพิธีครับถวายกฎสลากนะครับ วัดหนองรังสิตนะครับขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผม
ครับในสำหรับพิธีนะครับการกวยฉลากกวยใหญ่หมู่บ้านของเราและกวยองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านใหม่
คลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีมีความสุขครับผม